พลังวิทย์คิดเพื่อคนไทย โดย สวทช ตอนชุดตรวจโควิด-19 ด้วยเทคนิคแลมป์เปลี่ยนสีแบบง่ายในขั้นตอนเดียว
การตรวจหาเชื้อไวรัสก่อโรคโควิด-19 มีค่าใช้จ่ายสูง ต้องใช้เวลา เครื่องมือราคาแพง และผู้เชี่ยวชาญ ซึ่งในการตรวจคัดกรองหาผู้ติดเชื้อจำนวนมาก ก็ต้องใช้งบประมาณสูงขึ้นไปอีกครับ
การพัฒนาชุดตรวจที่ใช้งานสะดวก มีความแม่นยำ ทราบผลไว ต้นทุนต่ำ จะช่วยเพิ่มความสามารถในการตรวจคัดกรองหาผู้ติดเชื้อ เป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันการระบาดของโรคได้ค่ะ
นักวิจัย สวทช พัฒนาชุดตรวจหาเชื้อไวรัส SARS-CoV-2 ที่เป็นสาเหตุของโรคโควิด-19 โดยใช้เทคนิคแลมป์เปลี่ยนสีแบบง่ายในขั้นตอนเดียว ให้ผลการทดสอบภายใน 75 นาที สามารถอ่านผลได้ด้วยตาเปล่า โดยหากสีของสารละลายเปลี่ยนจากสีม่วงเป็นสีเหลือง แสดงว่ามีการติดเชื้อไวรัสก่อโรคโควิด-19 แต่หากสียังคงเป็นสีม่วง แสดงว่าไม่มีการติดเชื้อ โดยความร่วมมือกับคณะเวชศาสตร์เขตร้อน มหาวิทยาลัยมหิดล ปัจจุบันชุดตรวจนี้มีความแม่นยำ และเตรียมขยายผลไปสู่การผลิตในระดับอุตสาหกรรมต่อไป วิจัยและพัฒนาโดย BIOTEC สวทช พัฒนาคนด้วยวิทยาศาสตร์ พัฒนาชาติด้วยเทคโนโลยี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ สวทช 02 564 8000